เจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในชมพูทวีป เมื่อประมาณ 2,600 กว่าปีล่วงมาแล้ว ทรงประสูติในวรรณกษัตริย์ พระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ ผู้ครองแคว้นสากยะ ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของชมพูทวีป ติดเชิงเขาหิมาลัย ในฐานะโอรสของกษัตริย์ และเป็นความหวังของราชตระกูล พระองค์จึงได้รับการปรนเปรอด้วยโลกียสุขต่างๆอย่างเพียบพร้อม และได้ทรงเสวยความสุขอยู่เช่นนี้เป็นเวลานานถึง 29 ปี ทรงมีทั้งพระชายาและพระโอรส ครั้งนั้นในทางการเมือง รัฐบางรัฐที่ปกครองแบบราชาธิปไตยกำลังเรืองอำนาจขึ้น และกำลังพยายามทำสงครามแผ่ขยายอำนาจ และอาณาเขตออกไป รัฐหลายรัฐ